ฉันจะบอกให้นายรู้ โครงการรถไฟฟ้าของฉันน่ะกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละ แล้วก็บริษัทของฉันมีความแข็งแกร่งทางการเงิน การศึกษาและชื่อเสียง ยอดเยี่ยมมากเลยนะ ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดีมากๆเช่นกัน และฉันก็มั่นใจว่าหน้าตาของฉันก็สวยไม่แพ้ใครเหมือนกัน ถ้าแต่งงานกับฉันน่ะ ฉันจะไม่รบกวนทรัพย์สินของนายเลยแม้แต่บาทเดียว และฉันน่ะก็ดูแลสุขภาพให้อย่างดีด้วยนะ หวนเยียน คุณเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการทำธุรกิจ และเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเมืองนี้ ผมเชื่อในความสามารถของคุณ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่สถานที่หรือเวลาที่ถูกต้อง คือมันไม่ควรจะแต่งงานกันตอนนี้อะครับ No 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 ในทางกลับกัน มันเหมาะสมมาก นายเห็นนั่นไหม เราเนี่ยอยู่ที่อำเภออยู่แล้ว แล้วก็สะดวกมากด้วยที่จะมาจดทะเบียนสมรสที่นี่ ฉันมีแบบสัญญาเตรียมไว้แล้ว เพียงแก้ไขเล็กน้อยก็สามารถใช้เป็นสัญญาแต่งงานของเราได้นะหลี่เฉิงเซียน เวลานั้นน่ะมีค่านะ ฉันอยากจะทำให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นโดยเร็ว เพื่อที่เราจะได้แต่งงานกัน แต่เมื่อพิจารณาจากบรรยากาศและสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว รู้สึกเหมือนว่าเป็นการทำธุรกิจมากกว่าใช่ไหมะแล้วมันก็เป็นการทำธุรกิจแบบที่ได้แต่ฝ่ายเดียวด้วย คุณหนูเจิ้ง คุณรู้ถึงสถานการณ์ปัจจุบันของฉันดีใช่ไหมะหลี่เฉิงเซียน ลูกชายคนที่12ของตระกูลหลี่ เป็นที่รู้จักกันในเรื่องตามใจตัวเอง เขาเคยทำงานเป็นพนักงานขายในแผนกอสังหาริมทรัพย์ของบริษัทหัวซิงของครอบครัว แต่เขาแทบจะไม่ไปทำงานเลย ผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะละเอียดขนาดนี้ ก็ผมไม่ชอบการทำธุรกิจนี่นะ ฉันบอกคุณไปแล้วว่าจุดแข็งของฉันคืออะไร ตอนนี้ผมนึกถึงเงื่อนไขอะไรไม่ออกเลย แต่ตอนนี้ผมไม่มีเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์และรายงานผลตรวจสุขภาพของผมก็เก่าไปและ6 เดือนแล้วด้วย ไม่ต้องกังวล ฉันเชื่อใจคุณ ท้ายที่สุดแล้ว นอกจากความตายโดยบังเอิญของคุณในอีก1 ปีข้างหน้า ไม่มีอะไรจะต้องพูดถึงอีกแล้ว เธอเชื่อฉันจริงๆเหรอ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ก็มีชะตาที่จะตายตั้งแต่อายุอย่างน้อย แต่ก็มีคนที่สามารถเปลี่ยนชะตาของคุณได้ คุณกำลังพูดกับผมอยู่ใช่ไหม ถ้าคนแปลกหน้าเสนออะไร ให้คุณในอนาคตอันใกล้นี้ ผมหวังว่าคุณจะไม่รีบปฏิเสธมันออกไปนะ มีทั้งชายหนุ่มและหญิงสาวมากมายที่อยากจะดื่มกับผมทุกวัน ถ้าผมรับทุกข้อเสนอ ผมคงจะตายตั้งแต่อายุอย่างน้อยแน่ๆ <laughs> มันจะเป็นชีวิตที่เกินความคาดหวังในการมีชีวิตอยู่จริงๆอย่าบอกนะว่า มีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในโลกนี้ เอาเลย งั้น ผมจะตอบรับคำขอของคุณ ที่จริงแล้วผมไม่เคยได้รับข้อเสนอการแต่งงานแบบนี้มาก่อนเลย คุณหนูเจิ้งเหวินเย็นมีความงามมากจริงๆ ทำให้การอยู่ใกล้ๆเธอ เป็นเรื่องที่น่าเพลิดเพลิน มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแฮะ นี่เหวินเย็นเหวินเย็นเหวินเย็นเธอไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ผมจะกลับไปปรึกษาคุณลุงของผม แล้วเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันวันพรุ่งนี้ อย่าแตะต้องฉัน เจ้าอยู่ซุน นายนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ นายปิดบังรอยตบแล้วก็มาตามหาฉันน่ะเหรอ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องภาพลักษณ์ของคุณขนาดนั้นหรอก คุณไปยืมรองพื้นมาจากไหนเนี่ย หุ่นเย็น ผมก็แค่กลัวว่าปาปารัสซี่จะถ่ายรูปของเราแล้วไปเขียนข่าวทุบซิปนินทานะ คุณก็รู้เรื่องนี้นี่ เรารีบไปจดทะเบียนสมรสกันดีกว่านะอย่ามัวเสียเวลาเลย แล้วเราก็จะได้ออกงานแถลงข่าวด้วยกันไง ใช่ ถูกต้องแล้ว ฉันกังวลเรื่องปาปารัสซี่ถ่ายรูปซุบซิบนินทา ฉันเนี่ยจะไปจัดการด้วยปาปารัสซี่เอง ไปกันเถอะเฉิงเซียน วันโยนี่คุณเป็นอะไรไปอะสบายดีหรือเปล่า คุณดูแปลกไปนะ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามาแตะต้องตัวฉัน เออโอ๊ยคุณเย็นทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ คุณเป็นอะไรไป นายควรที่จะรีบไปยืมรองพื้นของเธออีกนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ทำไมคุณถึงฉุกกระชากไปอย่างกระทันหันแบบนี้ มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอกแค่คุยเรื่องงานกันนิดหน่อยเนี่ย เรื่องงานนั่นเหรอครับ เออไม่ใช่คุณเองเหรอที่ไม่เคยไปทำงานเหรอครับ บุญเย็นบุญเย็น บุญเย็นรอผมด้วย บุญเย็นเรามีอะไรก็จะปิดกันแน่เลย เรามาคุยกันให้เคลียร์ๆกันดีกว่าเด้อ คุณไม่เข้าใจภาษาคนหรือไงอ่ะ คุณน่าออกไปจากสายตาฉันที บุญเย็นฟังผมอธิบายก่อน อ่า <laughs> นี่ คุณจีน วงบอยแบนด์อันดับต้นๆของ BDS คุณทำอะไรลงไปเนี่ย